สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้จะพาเพื่อนมาทำแกงคั่วผักบุ้ง ด้วยวิธีที่มีเคล็ดลับจะบอกเพื่อนๆว่าแกงคั่วของผักบุ้งไม่ทำอย่างไรไม่ให้ผักบุ้งดำ นี่คือผักบุ้งนะคะที่พี่สิริหั่นเป็นท่อนเนาะ ประมาณ2นิ้วพี่สิริเอาแช่น้ำเกลือนะแช่น้ำเกลือไว้ นะแล้วก็มีกะปิพริกเครื่องแกงใบมะกรูดฉีก นะแล้วก็หมูเนื้อแดงสไลด์กะทินะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะเพื่อน ค่ะก่อนอื่นนะคะพี่สิริก็จะนำกะทิมา ส่วนหนึ่งเนาะจะนำมาผัดเครื่องแกงนะคะนำมาผัดเครื่องแกงอันนี้เราก็มาตั้งกะทิให้เดือดนะคะให้เดือดร้อน นะพอเดือดร้อนเสร็จ นะเดือดร้อน เดือดนะพอกะทิเดือดเสร็จแล้วเราใส่เครื่องแกงลงไปประมาณ1ช้อนแกงจากนั้นนะคะเพื่อนเราจะลดไฟ ลงนะ เพื่อไม่ให้กะทิแตกมันมากเกินไปเพราะเราจะทำแกงคั่วนะ ถ้าเราจะนำมา ผัด เครื่องแกงในส่วนที่ กะทิในส่วนที่เรา เทลงมาก่อนเนาะ เราก็ผัดเครื่องแกงให้แตกมัน เราจะใช้ไฟกลางๆนะผัดเครื่องแกงอย่าไปใช้ไฟแรงนะถ้าใช้ไฟแรงเครื่องแกงจะไหม้ก่อนที่จะ เครื่องแกงจะแตกมันสังเกตว่าตอนนี้เครื่องแกงเราแตกมันแล้วนะคะแตกมันก็คือจะเป็นฟอร์มมันขึ้นมา แดงๆเนาะ เป็นฟอร์ม น้ำมันคราบน้ำมันแดงๆแสดงว่ากะทิเครื่องแกงเราแตกมันแล้วพี่สีใส่กะปิลงไปประมาณ1ช้อนแกงนะ แล้วก็ผัด นะเพราะว่าอันนี้พี่สีจะผัดกับเครื่องแกงเลยพร้อมกับหมูนะใส่เนื้อหมูลงไป ผัดให้กะปิและเครื่องแกงเข้าไปในเนื้อของเนื้อหมูนะ เพราะว่า จะทำให้เนื้อหมูมีความหอมละมุนเวลาที่เราทาน นะเวลาที่เราทาน เข้าไปเนื้อหมูจะมีกลิ่นรสชาติของเครื่องแกงนะก็จะทำให้รู้สึกกลมกล่อมจากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อนในระหว่างที่ผัดนะเราจะใช้ใบมะกรูดผัดเพื่อเพิ่ม ความหอมให้กับเครื่องแกงนะน้ำมันหอมระเหยจากใบมะกรูดเนี่ยจะ ระเหยออกมานะระเหยออกมาในเวลาที่โดนความร้อนที่เราผัดก็จะทำให้เนื้อหมูมีความหอมพริกเครื่องแกงหอมใบมะกรูดนะก็ ดูแล้วก็น่าทานนะเวลาทานแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะทำให้เจริญอาหารนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ช่วย ขับลมเนาะกินอาหารที่ เป็นรสชาติที่มันเลี่ยนๆก็ทำให้ไม่เลี่ยนนะคะ ผัดเสร็จแล้วนะก็ใส่น้ำกะทิส่วนที่เหลือ นะคะ ใส่ลงไปก็ผัด เราก็ใช้ไฟแรงเลยนะคะตอนนี้ นะคะ ส่วนกะทิที่เป็นกะทิกล่องเนี่ยนะจะมีความเข้มข้นพิเศษจะใช้น้ำต้มสุกประมาณ1ถ้วยแกงเนาะผสม ลงไป นะผสมลงไปในน้ำกะทิ ที่ เราใช้หัวกะทิเนี่ยเพราะมันจะทำให้ น้ำแกงมีความเจือจางนิดนึงนะ นี่เพราะว่า ครัวที่บ้านพี่ศรีไม่ชอบกิน แกงที่มีรสชาติข้นๆของกะทิมากเกินไปมันทำให้กินแล้ว มันเลี่ยนเนาะ มันเลี่ยนแล้วมันก็มีความรู้สึกว่ากินแล้วมันจะ ไม่ค่อยอร่อยกับอาการของคำว่าแกงคั่วนะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำแกงเนี่ย เดือดก่อนนะคะแล้วเราจะมา ปรุงรสนะคะเราจะมาปรุงรส นะครัวไหนบ้านไหนชอบรสอะไรก็ใส่ลงไปพี่สิริก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนชา นะ1ช้อนชา เราจะทำให้ออก3รสนะเป็นรสเผ็ดนะรสหวานนะคะแล้วก็รสเค็มนิดๆนะคะ ก็ ความหวานเราใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนนะคะ เริ่มต้นเราก็ ยัง กะประมาณได้ไม่อันนี้รสดี1ช้อนชา1ช้อนชานะคะเรายังกะประมาณได้ไม่ครบรสชาติเราก็รอชิมนะชิมก่อนนี่เติมน้ำปลา1ช้อนแกงนะคะ เราเติมในส่วนที่ความเป็นกลางก่อนเนาะไม่ให้เค็มมากไม่ให้จืดมากเกินไปเสร็จแล้วเราชิมแล้วคิดว่ารสชาติยังไม่เพียงพอเราก็ค่อยเติมใหม่นะคะค่อยเติมเอารสชาติที่เราอร่อยสุดตอนนี้เราเติมให้เป็นรสชาติที่มัน ยังแค่เป็นกลางๆก่อนนะ ก็ ยังไม่กลมกล่อมทีเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราใส่ผักบุ้งนะเราใส่ผักบุ้งลงไปแล้วรสชาติน้ำแกงก็จะต้องเปลี่ยนอีกนะคะเพื่อนเพราะว่าน้ำในผักจะออกมาก็จะทำให้น้ำแกงเจือจางลงนะคะแล้วเราพอจากผักบุ้งสลดแล้วเราก็ปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนวิธีทำ แบบนี้นะ แล้ว พี่ศิริรับรองได้ว่าผักบุ้งไม่ดำนะเพราะว่า หนึ่งตอนที่เราหั่นผักบุ้งนะคะเราก็จะผักบุ้งไปแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะไปแช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งพอเสร็จแล้วก่อนที่เราจะนำผักบุ้งขึ้นมาปรุงเนี่ยนะเราก็เทน้ำออกนะให้รอให้น้ำสะเด็ดออกจากผักบุ้งนะคะเนี่ยเสร็จแล้วเราก็นำมาลง กับผัดกับเครื่องผัดกับแกงแล้วผักบุ้งสุกพอสลดนะ สุกพอสลดประมาณนี้เราก็ ชิมนะว่ารสชาติใช้ได้หรือยังนะคะ เนี่ยแล้วก็เวลาเราใส่ผักบุ้งลงมาเนี่ยเราต้องรอให้น้ำแกงเดือด เดือดร้อนๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดเราใส่ผักลงมาใส่ผักบุ้งลงมาก็จะทำให้ผักบุ้งดำนะคะ ดำแล้วก็แกงก็ดูไม่น่าทานนะคะเพื่อนแกงก็ดูไม่น่าทาน เรา เพื่อนอาจจะบอกว่าก็ผักบุ้งเพิ่งใส่ลงไปก็ต้องเขียวถึงแม้ว่าเรา แกงจะเย็นแล้วนะแกงจะเย็นแล้วผักบุ้งก็ไม่ดำนะคะอาจจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวปึดมันก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะมันก็จะไม่ดำบางร้านเราไปกินแกงเทโพหรือแกงคั่วผักบุ้งผักบุ้งจะดำๆก็หรือแกงส้มผักบุ้งก็ดำๆอันนี้พี่ศรีจะไม่ชอบกินเลย เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า แสดงว่าเขาทำแกงน้ำไม่เดือดผักบุ้งเลยดำอันนี้ด้วยความเป็นความส่วนตัวนะเพราะว่า ทำแกงทำอาหารเนี่ยถ้า ผัดไฟแรงผักก็จะไม่คล้ำไม่ดำ นะถ้าทำแกงน้ำเดือดนะผักก็จะไม่ช้ำไม่ดำเช่นเดียวกัน นะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อผักหรือเนื้อหมูก็จะออกมาสุกแบบสวยในกรณีที่ทั้งน้ำเดือดนะทั้งเราทำแกงร้อนน้ำเดือด นะผักจะออกมาสวย ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะด้วยประสบการณ์ที่พี่ศิริ เป็นคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็ชอบทำทาน เองเพราะว่ามั่นใจว่าเราทำแล้วก็เราทำเองรสชาติที่เราชอบแล้วก็อร่อยเองกินเองปรุงเองนะยังไงเราก็ต้องทำสะอาด นะ ถูกอนามัยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเวลาไปทานข้างนอกก็จะ ค่อนข้างที่จะระวังเรื่องการกินนิดนึงนะคะเพื่อนเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเห็นไหมคะ เราต้องมาปรุงหลังจากที่เราใส่ เนื้อผักบุ้งลงไปนะคะเราปรุงอีกรอบหนึ่งคราวนี้เราจะเคี่ยวน้ำกะทิจนเดือดจากนั้นพร้อมเสิร์ฟเนี่ยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใครหิวก็แวะมานะคะ วันนี้คลิปนี้พี่ศิริอาจจะ พูดเยอะเนาะก็พยายามที่จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในวิธีการทำอาหารนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ